วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันใหม่จะไปเที่ยวไหนคะ ไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายค่ะ
ไม่ถ่ายรูปสั่งสั่ง
ไม่ถ่ายค่ะ ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายค่ะ ไม่ถ่ายค่ะ
อุ้ยไม่ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปค่ะ
ขนม ไม่พอไม่เอา
ไม่รับขนม
น่ารักจังเลย
ใช่
เป็นห้าทุ่มค่ะห้าทุ่มยี่สิบ
ห้าทุ่มค่ะ
วันใหม่
วันใหม่คะวันใหม
วันใหม่คะ
่
วันใหม่
ของคุณแม่ขึ้นกี่โมงอะคะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟไฟไฟแฟลชแฟลช
ใครอย่าเปิดแฟลช ใครเปิดแฟลชลูก
อย่าอย่าเปิดแฟลชค่ะปิดแฟลชด้วย
ไม่มีแฟดค่ะ ไม่มีแฟดค่ะ
ไม่แฟลชใครแฟลชแฟลชใครแฟลชใคร
อย่าเปิดแฟลชนะ
วัน ให้ถ่ายรูป
น้องวันใหม่
โมยขาไปญี่ปุ่นส่งรูปมาด้วยนะลูกนะ
แม่แอนแม่แอนเราจะยืนไม่ได้แล้ว
นะลูกนะ ไม่มีแฟดอ่ะ
ร้องเพลงร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่เจมส์หน่อยได้ปะ
อันเนี้ยโมยไหนเนี่ย
วันวันที่สิบเก้าค่ะ
วันที่สิบเก้าค่ะ
สิบเก้ากันยา
ค่ะ
วันใหม่
คุณแม่เพิ่งออกกี่โมงอะ
น้องวันใหม่
วันใหม่อย่าลืมร้องเพลง
คะ
Happy Birthday ให้พี่เจมส์นะคะ
สี่ทุ่มเหรอคะ
อ่า
น่ารักจังเลย วันใหม่คะ
ร้องเลยร้องเลยร้อง
อย่าเปิด
Happy Birthday เลย ยิ้มหวาน
Happy birthday พี่เจ มส์
Happy Birthday พี่เจมส์หน่อย
ไม่รอ
น่ารักจังเลย
ตายแล้ว
นี่ไงซองเนี่ยเนี่ยซอง
Happy birthday ไม่ดื้อไม่ซนบอกพี่ไหม
วันใหม่ Happy Birthday พี่เจมส์เร็ว นิ่งเนาะ บอกบอกพี่เจมส์เร็วไม่ดื้อไม่ซนนะคะ Happy Birthday พี่เจมส์
อ๋อ
อ๋อหนูเหนื่อยแล้ว เอาปิดแล้ว
อ๋อปิด